สวัสดีครับผม ลุงเด่นมาแล้วลุงเด่นพากินพาแซ่บ วันนี้ลุงเด่นเนี่ยแกงไก่ คั่วไก่ใส่ข้าวคั่ว เนี่ยแบบบ้านๆขออย่าใจมือเด้อ ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง น้ำหน่อยๆน้ำเอาเจ้าเอาเจ้า มาเด้อมากินกับลุงเด่น อืม เหมาะขนาด ตั้งมาเพื่อปีเพื่อน้อง <laughs> พอดี หอมข้าวคั่วไปหน่อย หนังมันว่านะ สุดยอด อืม ถึงนั้น โอ้ลืมน้ำ กินไปกินมาคิดได้ว่าลืมน้ำพี่น้อง เป็นไก่บ้านพี่น้อง ไก่บ้านเนี่ยมันจะต่างจากไก่พันธุ์เนาะ เนื้อมันจะแน่นกว่า เหนียวกว่า <laughs> แต่กะล้ำ ใช่จะเนี่ยว่า กินแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ อืม ต้องเดินหาตรงนั้น ป้าบอกมาป้าป้าอยู่ในจาน ตับ <laughs> มันจะแค่น มันจะแค่นแค่นหน่อย แค่นข้าวคั่ว มึงเด่นใส่ข้าวคั่วพี่น้องเลย เพิ่มความหอม ของข้าวคั่วพี่น้อง อืม บางส่วนลุงเด่นก็ ลอกกระดูกอ่ะ ลุงเด่นอย่าติดกระดูกไว้หน่อยๆ เอาไว้แค่ เหมาะ กับข้าวบ้านๆเขาก็กินแบบบ้านๆ เครื่องพริกแกงอ่ะ ลุงเด่นก็ทำแบบ ไอ้ไก่ใต้น้ำนะ แต่ว่าเขามาคั่วเอา คั่วเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายก็ข้าวคั่วใส่หน่อยอืมเหมาะ ล้ำ ล้ำแบบบ่มีติตี้หรอกพี่น้อง อืม ถูกใจเลย ถูกใจครับขนาดเหมาะ น้ำในเด้อ น้ำเนี่ย อืมพี่น้อง ผ่านเลยเมนูเนี่ย ล้ำ โอ้ เอาละครับพี่น้อง เมนูนี่ลุงเด่นก็อิ่มแล้วเนาะ กินหมูเสี่ยงเนี่ยกินหมูเสี่ยงนี่บนหูลุงเด่นห่อไปทำงานเห็นอืมมันล้ำ ล้ำแต่ล้ำหวานล้ำหมูมีตีตี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ละมากันเด้อกินหมูเสี่ยงนะ เมานิดหน่อย <laughs> เป็กมาสองขวดแล้ว อืม เลย กินตะเอียะเอาเมนูนี่ก็ฝากด้วยเด้อชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ถ้าลุงเด่นกินมุมมามกินบ่สุภาพจะได้ก็ขอกราบสุมาเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เออเป็นกำลังใจลุงเด่นเด้อสำหรับวันนี้ลุงเด่นก็กราบลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายป้ากันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย